สรุปแล้วคือ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้ว
อะไรวะ
อยู่นี่ยังอยู่
แม่
อ่ะมี
ยังอยู่
นี่ช่องสาม
มี
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่นี่
มีสาขาสองได้สาขาอะไร
เดี๋ยวสัมภาษณ์ตัวเองด้วย
เออ อ้าวคุณจ้าก็คือจะรับหนังปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องไปเลย
เอาจริงๆอ่ะ
เออ
ไม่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 ได้แบบว่าตั้งไว้เลยว่าจะปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ว่าแสดงแล้วเราไม่เครียดแล้วเป็นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเออถึงจะรับจริงๆบทไหนก็ได้
เหมือนเราผูกขาดกับพี่ยอด
เราวางมัดจำเขาไว้
อ๋อใต้โต๊ะเหรอ
อยู่แล้วเรา
อุ้ย
เออ
ไม่ใช่ใช้กันว่าแต่โต๊ะแบ่งเปอร์เซ็นต์
บทบทนางเอกต้องไปต้องมีสักเรื่องปีต่อปี
อ่า
ก็แปดสิบยี่สิบอ่ะ
เอ้ยเลิศว่ะ
เออเรายี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะแล้วทำไมที่แล้วเราไม่เล่นเป็นนางเอกเลยอ่ะ
สู้สู้พี่แอนไม่ได้
เกรงใจแม่แอนเขา
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
เขาเขาอยู่มานานไงแม่แอนอ่ะ
ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่ ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเล่น
เขาอยู่มานะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ขนาด
มาอีกแล้ว
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
อะไรนะคะ
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
ใช่เขาอะเลือกวิกก่อนแล้ววิกจ้าแข็งมากเมื่อเรื่องที่แล้วอะ
แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหมดปัญหานั้นแล้ว
เอ อ
ไม่มีวิก
เราเป็นเบอร์หนึ่งเป็นนางเอก
ใช่
เอ
อยู่
อ
เออเรายืนหนึ่งเลย
แล้ว
ใช้ความสวย
อยู่แล้ว
แต่ว่าใน teaser ออกมาทุกคนแต่งหน้าน้อยมาก
เออ
ตลกมาก
เออเออเออจริงๆเก่งกับน้องนายมาด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งนาน
โอ้ยเก่งเอาจริงๆเก่งตั้งแต่ที่แบบว่าเรื่องนี้ตอนแรกไม่รับด้วย
เออ
เพราะเขาบอกว่าจ้ามาเป็นนางเอกบอกเฮ้ยไม่เอาหรอกเล่นเล่นคู่กับใครน้องนายบอกวู้ไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีบทเยอะมีแค่แบบความสนุกสนานที่แบบจ้าเป็นจ้าที่แบบว่าเราไปทำเพื่อผู้ชายคนนึงเราชอบผู้ชายคนนึงเราก็ทำเพื่อเขาได้เงินมาก็เปย์ผู้ชายอะไรอย่างงี้
อืม อ่า อุ้ยชีวิตจริงสุดๆ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมกันไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ยากมาท้าทายมากับบทเนี้ย
เอาจริงๆมัน มันไม่ได้ยากเพราะว่ามันเป็นตัวเราตลกคบหาแล้วก็
เออ
สวย
เรามีเป้าหมายอะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ยากเลยคือเล่นกับน้องนาย
เออ เออ
อ่า
เพราะว่าเขาเบอร์ใหญ่ไง
มัน
เออ
แล้วก็แบบว่าแล้วเราอะเป็นคนเส้นตื้นอยู่แล้วเวลาพวกพี่นุ้ยพวกอาไทยเล่นอะไรอย่างเงี้ยน้องกัฟเล่นอะ แล้วเรายืนขำเลย
อืม
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง <laughs> ที่เราคิดว่าเออไม่เห็นแล้วหรอก
ไม่เห็นเรา
เราก็นอนอยู่
เออ
เราเข้าซีนด้วยนอนเล่นอย่างเงี้ยแต่เรานอนค่ำอยู่นั่นอะแล้วอะพี่พี่ยอดที่บอกว่าเออเอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยใครเล่นไม่ดีวะ
เออ
อ๋อ
เสียงเข้า
ฉันค่ะขำมีภาพเห็นเราด้วย
อ๋อ
เราไม่ได้แสดงเลยเรานอนขำอย่างเดียว
เออ
อืมแล้วพอเล่นเป็นพระเอกคู่กับไอ้เล่นนางเอกคู่กับน้องนายเงี้ยมันจะต้องมีแบบบทใกล้ชิดแค่ไหน
อุ้ยใกล้ใกล้ชิดเลยอ่ะ
เหรอ
เป็นยังไงบ้างพอพอพอมันได้สัมผัสพอมันได้แบบเอ้ย
อะไรชิด
ใกล้ชิดเฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
อ้าวไม่เลยไม่เลยเหรอ
ใกล้เฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
คัดเหรอ พอใกล้ปุ๊บคัดเหรอ
อยากจะเมามากแต่ถ้าเมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเราเล่าทั้งหมดเลย
อ๋อเดี๋ยว spoil
อ๋อมันจะแบบว่ามันจริงๆมันจะมี ซีนที่ love scene เว้ย
เออ
แต่
แต่
กลายเป็นว่าพี่ยอดอะไปเอาผู้หญิงอีกคนนึงมาเล่นเป็นแทนจ้า
stand-in เหรอ
เอา
เขาดูถูกการแสดงเรามากว่าเราเล่น love scene ไม่ได้
อยากจะกิน
เออ
แต่เราก็เอออะส่งกำลังใจให้น้องเขาไปให้เขาเล่นให้ดีดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเรายัดเงินไม่พอพระเอก
ฮะ
เรายัดเงินไม่พอพี่ยอดก็เลยตัดตัดบท
เหลือเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
จริงๆเราบอกพี่ยอมไหมว่าฉากนี้เราก็เล่นได้เราไม่ได้ติดกันขนาดนั้น
<laughs>
ไม่มันเป็นตามเรื่องอ่า
อ๋อ
อ๋อที่เราคิดอ๋อ
ในเรื่องในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดไปแล้วว่าต้องเป็นเราแต่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ
เป็นคนอื่น
้
แสดงว่าถ้าวันนี้เราพัฒนามาเป็นนางเอกแล้วเรื่องหน้าเราก็จะไม่รับแบบว่าตัวหนึ่งสองตัวสามแล้ว
อยู่ที่เงิน
อยู่ที่เงินล้วน
อยู่ที่เงินแล้วก็เวลาด้วยเอาจริงอะถ้าเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออ
เราก็มาเพราะจริงๆแล้วเราอะมันสายคอนเสิร์ตแล้วนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเราก็ไปจ้าสร้างบ้านด้วยฝากด้วยนะคะจ้าสร้าง
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่าอ่า
บ้าน at j
อ่ะ
งานก็
a b a n หกเก้าค่ะ
เออ
อ่ะจริงๆเรา balance ยังไงบ้างกับงานแสดงกับงานคอนเสิร์ตที่มันจะต้องเวลาต่างกันมากขนาดนี้
ขายของ
โอ้โห ออกตีสี่อ่ะคอนเสิร์ตยังไม่เราไม่ทันได้นอนเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยช่วงนั้นไปกองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีหน่อยที่แบบว่าบางวันกองเขาก็แบบเออเห็นว่าเราไม่ได้นอนอ่ะเขาก็จะแบบเออจ้ามาสักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็มีแค่สองวันนอกนั้นก็ตีสี่หมดเลย
อุ้ยแต่ก็กี่เดือนนะ ถ่ายเรื่องเนี้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้
อ่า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  โอ้ยแต่ก็สู้ชีวิตนะเพราะว่างานหนูก็เยอะนะลูก
เออจริงสู้มากคือเอาจริงๆถ้าแบบว่า ไม่ได้เป็นบทที่ที่มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้มาเล่นแน่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราเครียดไงนี้เราก็สบาย
อันนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตจ้าเดี่ยวแล้ว
ไม่มีเอฟหรือว่าแล้วแต่จ้าง
ไม่ หรือว่าแล้วแต่จ้างหรือว่าคิวไม่ได้แล้วจ้าเอม
จ้างเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่หนึ่งล้าน
อุ้ยแป๊บนึงตอนนั้นห้าแสน
ใช่
ตอนนั้นห้าแสนเราขึ้นมาแล้วล้านหนึ่ง
เออ
ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
ครึ่งปีหลังแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริง
ฮะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงแต่ไม่มีใครจ้างไง
เออเออ
อ่ะเออถามถามที่ตั้งค่าตัวนี้เพราะไม่อยากให้คนจ้างหรือว่ายังไง
เออ
ไม่ใช่คือเราต้องบอกก่อนว่าเอมอะมีวงของเอม
เออ
อ๋อ
และตอนนี้พอเอมมากับเราอะนักดนตรีเขาอะก็จะไม่ได้ไป
บุคลากร
อ่
งานเขาก็เลย
อ่า
า
มาปรึกษาเราว่ามึงเราต้องทำกูต้องทำไงดีวะเพื่อแบบว่า เมื่อกูจะได้ไปงานวงกูเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ง่ายๆเลยมึง
เออ
ขึ้นค่าตัว ขึ้นค่าตัวเนี่ยคือการปฏิเสธที่มันง่ายที่สุดแต่ถ้าใครสู้เราไป
เออ
อ่า
ใช่ปะล่ะเออก็ห้าแสน
ที่ผ่านมามันมีคนสู้ปะ
ตอนแรกมันอ่ะตอนแรก
ไม่มี ห้าแสนแรกไม่มีเลย
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้มาล้านหนึ่งแล้วอะ
ล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้ว
เออ
ตั้งใจคือเราขึ้นมาสองรอบ
แต่เราอยากได้ เราอยากได้สถิติที่แบบสูงที่สุด
ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือฝากบอกเจ้าภาพใครที่ต้องการความท้าทาย
เออ
จ้าเอม
ไปไม่แต่เราต้องบอกกันว่าล้านหนึ่งเลยเรารับแค่
ไป
festival ซึ่ง festival เนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์เพลง
อ่า
อ่
ด้วย
อ่าอ่า
ค่าลิขไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะคือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
า เออ
อ่า
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบ
อ่าใช่
ต้องไปจ่ายอีก
โห ใช่
มี
อืม
ที่แบบเพราะว่าสองคนเราอะเราร้องสี่สิบเพลงสี่สิบจ้า
เรารวมไม่แล้ว
สี่สิบ
แล้วพวก
เอมอะ
อ่า
สี่สิบเพลงเพราะว่าเพลงเราเอามาตัดเป็น medley medley เกินเจ็ดเจ็ดคำลิขสิทธิ์ไม่ใช่สองหมื่นด้วยนะ festival อะ
อ่า อ่า
เออ
สามหมื่นห้าหมื่นต่อหนึ่งเพลง
อ่า อ่ะร้องสี่สิบเพลงแล้วพูดกี่นาที
เราไม่ได้พูดเรากินเหล้า
entertain แขก
entertain
เออ
เออ
ซึ่งจริงอยากให้เขาจ้างมาหรือว่ายังไงหรือว่าจะได้เจอ
จ้างได้จริงๆอะเราอะไม่เคยบอกว่าเอ้ยห้ามจ้างจ้าเอมจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วที่ห้าแสน
เออ
ตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว
ใครอยากจ้างก็จ้างยินดี
ก็เหล็กนี้ใครอยากจ้างก็จ้าง
เออ
ถ้าใครจ้างเราก็ไป
เออ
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 ก็เป็นไอ้นี่อยู่นะประวัติการอยู่นะ เพราะว่า
สูงที่สุดตอนนี้
ใช่
แต่ไม่มีงาน
<laughs>
สูงเฉย
เป็นค่าตัวสูงแบบตั้งใจ
อ่า
ๆสูงเฉยๆไม่มีงาน
เออแต่งานแต่งานเดียวเท่าไหร่นะ
งานเดียว
งานเดียวเรา
ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะ
โอ้โห
หลักพันทุกวันเนี้ย
มันน่าสงสารจังวะ
เพราะว่าเราเปย์หมดนะเสื้อในยังให้
ว้าย
ว้าย
อย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra
อ๋อ
แหวนมรกตด้วยถูกไหมคะ
แหวนมรกตด้วยคือไอ้แหวนมรกตเนี่ยฮามากเราไปเล่นงานแล้วมีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสอง
โอ้
เจ็ดสิบสองปุ๊บแล้วเขาก็มาดื่มดื่ม drink สนุกมากแล้วเต้นอ่ะแล้วแม่แบบเจ็ดสิบสองอ่ะเราก็เลยดึงแม่มาบนเวทีแล้วเราก็พูดเล่นไงพูดเล่นกับแฟนคลับเราว่า
เออเออ
แม่แม่ลองดื่มสิแม่ก็ดื่มดื่มดื่มเราก็บอกว่ามึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดเนี้ยพวกเราก็อายุยืนเราก็เล่นอย่างเงี้ยเออคนมันก็เฮแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณี
เออ เออ
ซึ่งทุกวันนี้แฟนคลับเราจริงๆยังเรียกจ๊ะผงมณีอยู่เลย
เป็นแบรนด์สุราเป็นแบรนด์แอลกอฮอล์หง
เราก็งงแต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บเราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย
ไม่เป็นผงวะ เออ โลดอุ้ยใจใหญ่มาก
แปลกด้วยเขามีแต่แบบว่าคนมาดูเอาของให้เรา
เออ
ไม่
เอาของให้เขานะ
เราถึงได้บอกว่าถึงตัวเราหลักพันต่อวัน
เออ
แล้ว sport bra ไปไง
<laughs>
อ่ะเรื่อง sport bra อีกวันหนึ่งวันนั้นไปเล่นรังสิตแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งอายุยี่สิบต้นๆเขาบอกว่าแม่หนูเป็นแฟนคลับแม่แต่เก้าขวบหนูร้องเพลงแม่ประกวดเพลงสตอเบอแหลซึ่งสตอเบอแหลเนี่ยมันเป็นเพลงลึกของหนู
เออ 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 เออ
เขาหนูบอกกูไม่เชื่อหรอกอ่ะมึงลองร้องใส่ไมค์น้องก็ร้องเอ่อทำตัวแรงแต่แล้วก็ร้องได้หมดทั้งเพลงเราบอกหุย
ของจริง
นี่แฟนคลับของจริงแล้วเราอ่ะอ่ะวันนั้นเรามีสติ แหวนเราไม่ให้แล้ว เพราะแหวนมรกตอ่ะเช้ามาเราหาควักเลย
ลืม
<laughs> ลืม
เออ
ภาพตัด
เหรอ
ใช่เราก็ไม่ให้แหวนแล้วเฮ้ยแล้วกูจะให้อะไรดีวะตั้งหูก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็เลยมี sport bra เราว่าใส่เสื้อในอยู่แล้วแล้วก็มีเสื้อข้างนอกและ
เออ
sport bra เราก็เลยถอด sport bra ให้น้อง
เออ
มันก็เลยเป็นไวรัลที่ว่าโอ้โห
ซื้ออันไหนก็ให้
แล้วถ้า คนแบบโดนใจอีกอะ
เอาอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
เอาอะไรอยู่
ข้างล่างแล้วนะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ โล่ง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 
มี มีหน้าลมพัดตลอด
อ๋อ
เห็นว่ามีมาตรการว่าจะไม่เอาของมีค่าขึ้นบนเวทีอีกแล้ว
ไม่ใช่เรา ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือวันไหนคือวันไหนที่เราใส่ของมีค่าขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวโอ้โหสนุกเกินแน่
แน่นอน
เริ่มแล้วเดินมาแล้ว
โดนลิฟต์แล้ว
นาฬิกาถอดมาก่อนเลย
อ๋อ
ตั้งหูตั้งหูถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เพราะว่าเราเราปล่อยของบ่อยเหรอ
เราเราเป ขนาดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแฟนคลับเพื่อนเราอะเราเล่นงานเสร็จเพื่อนเราไปดูเราแล้วก็กลับมาที่บ้านมาร้องคาราโอเกะที่บ้านกันเช้ามาเพื่อนได้รางวัลไปสี่พันจากเรา
เออ ของอยู่ไหน
ร้องคาราโอเกะเราแจกทิปเพื่อนไปสี่พัน
แล้วเรารู้เรารู้ตัวไหม
รู้ตัว
เออ
ก็เนี่ยผู้จัดการเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยวันไหนที่เราสนุกเกินอะอยู่บนรถกลับบ้านกันมีตังค์ในกระเป๋าเจ็ดหมื่นให้ผู้จัดการหมดเลย
โอ้
ก็บอกว่าทุกวันนี้หลักพัน
หลักพัน
ต่องาน
ถึงตัวหลักพัน
อ่า
ถึงตัว
อ่าก็เลย
จะรับสมัครรับสมัครผู้จัดการอีกไหม
ตอน
เอาอีกไหม
ตอนนี้ไม่รับสมัครอะไรเลย นอน
นะ
ก็คือตอนนี้ก็
แต่อย่างแดนเซอร์เราก็ เออ
อุ้ยแดนเซอร์ปังมาก คือแดนเซอร์เนี่ยปังมากที่เป็นข่าวไปว่าแดนเซอร์สองเดือนอะคือเราไม่รู้หรอกว่าแดนเซอร์อะนางจะแบบว่าเก็บเก็บรางวัลทุกวัน และเขาก็แบบมาเหมือนเขาจดอะว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่สองเดือนก็ได้เกือบกี่เกือบสี่แสนทิปอย่างเดียว
โอ้โห
เลิศ
เออเราก็เลยบอกเฮ้ยทำไมได้รางวัลเยอะจังวะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบที่แบบเราให้แดนเซอร์ลงไปจอย มันจะมีอยู่สามสี่เพลงที่ให้แดนเซอร์ลงไปจอยดูแขกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาได้โทรศัพท์จากแฟนคลับมาไง
เออ เฮ้ย
เราจะ
ได้มายังไง
ไปล้วงมาเหรอคะ
แป๊บนึง
ล้วงมาเหรอ
มิจฉาชีพเหรอ
เอาให้หรือไปล้วงคะ
เป็นมิตรเหรอ
ไม่ดอก
แต่เสียดายไม่รู้รหัสผ่าน
เอาไปคืนเขา
เออ
ไม่ไม่เขาได้รางวัลจริงๆ เพราะว่าเวลาไปที่โต๊ะอะแล้วเขาให้ดื่มอะไรเงี้ย
เออ
บางคนเขาให้สองพันสามพันอย่างนี้เลย
เขามีพันนะเป็นยังไงบ้างคนนี้ให้เอาเอาไม่ได้
แล้วเราได้เท่าเขาไหมเรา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 ไปได้เท่าเขาไหม
โอ๊ยจ้านี่จ้าเนี่ยได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยจะเป็นแบบว่าเรามีแก้วของเรา เพราะเรากลัวไง
อ่าไซยาไนด์
กลัวโดน กลัวโดนใส่ของเนี่ยเหรอ
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
คุณเกลียดมัน มันอันตรายเนาะ
อันตรายแล้วก็คุณเอมแนะนำมาว่ามึงมันมีเรื่องโรคติดต่ออะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่เขาเอาโรคมาให้เราเราเอาโรคไปให้เขา เพราะเราเจอคนเยอะ
โอ้ตาย
ก็เลยต้องมีแก้วของเราที่แบบเออเอาไว้ชน
แต่ก็คือดื่มดื่มปกติ
ดื่มจริง
ดื่มจริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะลดละ เราลดที่ว่าเราไม่ลดลดที่ว่าเราไม่ดื่มหลายขนาด เพราะการดื่มหลายขนาดเนี่ยเดี๋ยวเมา
อ่า
เออ
อ่า
เราต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
อ๋อเดี๋ยวมันตีกัน
เอ อ
เอามีทริกแล้ว
มีทริคแล้ว
เอาตัวรอด
จะได้ไม่ต้องเจอภาพหิ้วลงเวที
ใช่ ก็ตอนนี้ไม่มีภาพหิ้วเลย จนแบบว่าเจ้าภาพบอกว่าจ่ายแบบ อยากได้ภาพนั้นจ่ายเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าภาพนั้นเป็นตำนานไปแล้วภาพนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกแล้ว
หรอ
เกิดได้ถ้าถ้าเงินถึง
อ๋อ
เออ
ความมาสร้างได้
ฮะ ล้านหนึ่งหิ้วขึ้นค่ะ
เออ
ทำไมเรายังร้อนเงินอยู่หรือว่าเราก็เป็นแบบว่าเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
เราหาเงินไปสร้างบ้านให้คน
ไม่แต่ถามถึงธุรกิจนั้นคืออะไร
อ๋อ
ค่ะ
ธุรกิจสร้างบ้าน
จริงๆจะมีสามอย่างธุรกิจสร้างบ้านเนี่ยหนึ่งเลยคือรับสร้างบ้าน ก็พิมพ์ว่าจ๊ะสร้างบ้าน
อ่าใช่อันนั้นอาจำได้
อันนั้นคือรับสร้างบ้านสองคือสร้างพูลวิลล่าแล้วขาย
อ่า
เออ
สามคือเป็นธุรกิจบ้านสำเร็จ
หมู่บ้านจัดสรรหมายถึงว่า
เป็นบ้านสำเร็จที่แบบว่าเออคนที่มีงบน้อยใช่ค่ะมีมีงบน้อย
รับเหมา
สมมุติว่าคือด้วยความที่เราเปิดจ๊ะสร้างบ้านมาเนี่ยคนอ่ะคนอ่ะสนใจจ๊ะสร้างบ้านเราเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าคน
อืม
ที่ add ไลน์มาอยากให้เราไปสร้างบ้าน แต่บางคนก็มีแบบว่างบไม่ถึงล้าน แต่อยากได้บ้านขนาดนี้
อ๋อ
เราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ที่เป็นบ้านสำเร็จที่เราประกอบไว้เลย แล้วก็ยกไปตั้งให้เลย
อ๋อ
มันก็เลยจะมีสามสามโปรเจกต์นี้ค่ะ
อืม
อืมแต่โปรเจกต์ธุรกิจไปได้ดีไหมตอนนี้
อย่างในธุรกิจนี้มัน เออมันมันรู้สึกว่ามัน
ดีมาก เพราะว่าเราชอบ
เออ
เราชอบ หนูเป็นคนชอบสร้างบ้านอยู่แล้วอะชอบสร้างบ้านชอบรื้อชอบนู่นชอบนี่อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราอะทำเองค่อยๆทำคือเราไม่ต้องเราค่อยๆทำไม่ต้องกู้อ่ะหนึ่งไม่ต้องกู้ ค่อยๆทำแล้วแบบว่าได้ตังค์มาก็ไปค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เป็นเงินเราเองแล้วก็ได้เอาเงินเราอะไปทำเองไม่ต้องเอาเงินเราไปลงทุน
อ๋อ
มีมีออเดอร์เยอะไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวโชว์รูมเราจะเสร็จเนี่ยไม่เกินอีกประมาณสามเดือนที่โชว์รูมเราจะเสร็จจริงๆแล้ววันนั้นเราลงรูปไปเนี่ยคนอะ add มาประมาณเกือบสามร้อยกว่าคนแล้วจะมาจอง
เออ
อืม
จะมาจองเยอะอะไอ้บ้านสำเร็จเนี่ยค่ะเราบอกว่าเฮ้ยเราอะอยากให้ไปเห็นของจริงๆเลย
อ๋อ
เราก็เลยจะทำโชว์รูมที่พัทยาซึ่งเป็นที่ที่เราซื้อไว้ที่จะทำโครงการพูลวิลล่าสองเพราะว่าพูลวิลล่าหนึ่งเราขายไปแล้ว
คุยล่า อ๋อ
พี่จ๋าด้วยความใจดีแล้วมันมีกำไรไหมคะในการทำธุรกิจ
โหนี่อยากเปิดให้ดูเลยนะ
เปิด
ติดลบช่ำ
เอา
อ่ะ
แล้วทำทำไม
ตัวแดงหรือตัวเขียว
ก็บอกแล้วไงที่มาร้องเพลงเพื่อเอาเงินไปสร้างบ้าน
โอ้โห
อ่ะจริงๆจริงๆมันเขาเรียกถ้ามองในธุรกิจมันรุ่งเรืองหรือว่ามันรวยมั้ย
เออมันตอบโจทย์ไหม
เอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่เราอะใจดีมากกว่าเราอะชอบแบบว่าใจดีชอบแบบ
เอา เราอีกแล้ว
จริงๆเขาสร้างบ้านกันอะเขาจะเริ่มกันที่แบบตารางเมตรนะคะสองหมื่นห้าพันเพราะด้วยเหล็กแพงค่าแรงแพงค่าแรงสี่ร้อยตอนนี้ไม่มีแล้วนะจะพูดตรงๆคือแค่ฉาบก่อฉาบเข้ามุมสวยๆเนี่ยพันห้านะต่อหนึ่งวัน
อ่าใช่ เออ อ่า
ค่าแรงอะเราแต่เราเนี่ยคิดอะตารางเมตรละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรวมของรวมแรงด้วย
ก็คือถูกกว่าในตลาดมาก
คือถูกกว่าในตลาดแล้วเราเป็นจ๊ะด้วยที่แบบเรารับประกันเราไม่หนีไม่หายอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีอะถามว่าเราเจอช่างที่เพราะตอนนี้หน้าไซต์งานเรามันหลายสิบหลัง
เออเออ ใช่
หลายสิบหลายสิบที่อะเราก็ต้องใช้ซับบางทีใช้ซับถามว่าเราเจอช่างที่มาสมัครกับเราแล้วเลวไหมเอาพูดตรงๆเยอะ
เออ
แต่เราเป็นคนรับผิดชอบพอช่างแบบว่าพองวดงานนี้ไม่ตรงเราส่งวิศวะไปด้วยนั่นเราเปลี่ยนช่าง และที่เสียหายเรารับผิดชอบไปแล้ว
อ่ะ
อะไรเงี้ย
อ่ะอย่างนี้สมมติถ้าเกิดหนึ่งล้านบาทได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้เนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยหนึ่งหนึ่งล้านบาทก็คือติดลบไปแล้วสองแสน
เราไปกัน
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
แล้วทำทำไมทำทำไม
ทำเอาเอากำไรหรือทำเอาหน้า
ทำเอาสังคม
ได้เพราะชอบ
เอาทำให้ดู
มีอะไร
ดูดูดีขึ้นไป
ดูมีอะไร
เออไม่แล้วเรา
นิดนึง
เป็นนักธุรกิจเดี๋ยวในภาพนักธุรกิจ
ไม่คือมันเพิ่งเริ่มไงพี่ใช่ปะล่ะคือไอ้หลังที่เราขาดทุนก็คือช่วงแรกๆแหละ
เออ อ่า
แต่มันเยอะไปหน่อย
แล้วไปแปลวิชาพวกนี้มาจากไหนวิชาแบบทำบ้านสร้างบ้าน
คือเราชอบเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าคือ เราอะมีประสบการณ์ในการโดนโกงเพราะว่าเราเอาเงินไปให้เอาเงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อดังนั้นเนี่ยเอาเงินไปทำงานจริงๆไม่มี
อ่า เออ
เราต้องทำงาน
เออ
และเราก็ต้องมีเงินไปด้วย
เออ
จริงๆก็คือคนอ่ะมันเป็นต้องเป็นแบบนั้นเราแล้วเราก็เอ๊ะเราร้องเพลงมาเราจะทำอะไรเนาะเพราะเงินอ่ะเรารู้สึกว่าค่ามันจะลดลง
เออ
เราก็เลยไปซื้อที่แล้วก็ไปสร้างบ้าน แล้วก็ไปเข้าแอปแอปหนึ่งแล้วก็มีคนมาจองมานอนก็เห็นรายได้ตื่นเต้นไปซื้อที่ใหม่แล้วก็สร้างแล้วก็ขายแล้วก็ประสบความสำเร็จทำไปทำมาเอ้ามีลูกน้องอยู่ในทีมเพราะว่าหัวหน้าช่างทิ้งก็อยู่กับเราก็เลยมามีจ้าสร้างบ้าน
เออ อ่า
อืมอันนี้คือพอประสบอะไรคือมูด้วยมั้ย
อุ้ยหนูพูดตรงเลยนะไอ้มูเนี่ยตอนล่าสุดที่หนูไปคำชะโนดเนี่ยหนูไม่ได้มูเรื่องนี้เลยคือหนูไปเล่นอุดรหนูไปเล่นงานที่อุดรและหนูว่าเป็นคนที่แบบถ้ามีเวลาหนูจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่
เออ
แต่เราเป็นคนไปไหว้ใหญ่เราเป็นคนเล่นใหญ่
<laughs>
บารำพิธีแบบ
ใบสีใหญ่เลย
ใหญ่เอาหมดไปเกือบหกหมื่นวันนั้นอะเพราะมีนางรำด้วย
อ่า
ก็ไม่ได้ขออะไรปู่แค่ไปไหว้ว่าปู่วันนี้หนูมาเล่นงานนะถ้าอะไรที่มันไม่สมควรหนูขอสมาภัยแค่นั้น
เออ เออ
กลับมาโรงแรม ในเมืองประมาณบ่ายสองครึ่งตื่นสี่โมงเย็นลูกน้องส่งมาว่าคุณจ๊ะคะพูลวิลล่าที่พัทยายังไม่เสร็จนะพี่รู้ว่ายังไม่เสร็จยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยอะไรเงี้ยเอ่อมีลูกค้าจะจะรับแล้วก็ซื้อเงินสดเลย
โอ้
สิบกว่าล้านนะ
เออ
แล้วเนี่ยเขาโอนมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเราส่งมอบให้เขา
โอ้เลิศ
โอ้
ใช่อ่ะ
อ่ะแต่ล่าสุดเหมือนโพสต์โพสต์โพสต์เหมือนโดนหมอดูทักว่าลูกหนี้จะทรยศเลย
โอ้ยทรทรยศทุกวันลูกนี้อ่ะ
ลูกหนี้เราเยอะไหม
คือมันเยอะอยู่แล้วอ่ะพี่
อ่ะไม่งั้นถามยอดยอดก่อนยอดยอด
ยอดเงิน
ยอดที่เป็นลูกหนี้ทุกคนรวมกัน
ยอดเยอะไหมยอดเยอะไหม
โอ้โหเยอะคือ ไม่โอ้ยสิบไม่ถึงเพราะว่าไม่มีให้ขนาดนั้น
เก้า
<laughs> ตอนนี้ไปซื้อเหล็กซื้อปูนหมดแล้ว เราก็ไม่ถึงไม่ถึงเป็นสิบหรอกแต่ว่าแต่หลักล้านอะมี
เออแต่ก็ปลด
แล้วเรานอนหลับได้ยังไงเพราะในเมื่อเขาไม่ใช้ทั้งที่มันเป็นเงินเรา
เราเคยผ่านที่มันเยอะกว่านั้นมาแล้ว
ว้าย
ก็เลยชิลเหรอ
ชิล
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คงไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยผ่านมันไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ต้องเอาคืนนะ
มันเงินเรานะ
แต่ต้องเอาคืนนะ
ก็คนที่ทวงหนี้ก็คือพี่สาว
แต่คำนี้จะ
และเป๊กก็คือทะเลาะกับทุกคน
อ่า
แต่เราไม่ทะเลาะเรา
อ่า
เราอยู่เฉยๆ
สวย
เป๊กทะเลาะกับทุกคนแต่เราเป็นคนแบบแม่แม่พระเป๊กค่ะ
แล้วหลังหลังจากนี้คือจะไม่ให้ใครยืมแล้วป้าหรือมีมาตรการยังไงไหม
ให้ไปออกหน้าไป
ตอนนี้เหรอตอนนี้มาตรการก็คือไม่ให้ยืมก็คือบอกเลยไม่ให้ยืม
เออ
ไม่บอกด้วยว่าไม่มี
เออ
เพราะว่าเราถือเคส
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่มีเดี๋ยวไม่มีตามปาก
อ่าแล้วถ้าหมอดูบอกว่าไม่ได้คืนเราก็ทำใจว่าไม่ได้แน่นอน
ใช่คือหมอดูเนี่ยหมอดูคนนี้เขาบอกจะว่าเดือนนี้จะจะต้องมีมีที่เอ่อมีมีสิ่งนี้มาติดตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอลูกหนี้ทรยศ
เอาคุณหมอดู
อ่า
ลูกหนี้หักหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเราเราเราไม่มีอะไรมาติดตัวหรอกเออปล่อยมันเถอะถ้ามันหักหลังเราเราก็แค่ไม่ให้มันยืมต่อแค่นั้นจบแล้ว
แต่มันเยอะอะดิ
<gasps>
มันหลายคน
โอ
ต้องวิ่งกี่งาน
้
อ่ะ
โอ
โอเค
เอาขอสองพันก่อนพี่กินข้าว
โอเค
เอออย่างนั้นขอยืมตอนนี้เลยละกัน
ปันถุงโอเคครับ
โอเค
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
แต่ได้เงินไปร้องคารา
ถ่ายรูปถ่ายรูป